ตำนานเรื่องเล่าของพ่อท่านภัทร วัดโคกสูง จังหวัดสงขลานั้น มีชื่อเสียงอย่างมากในแถบภาคใต้ โดยเฉพาะในหมู่ชาวประมง และผู้ที่เดินทางทางทะเล เนื่องจากท่านมีวิชาอาคมที่แก่กล้าในการคุ้มครองภัยทางน้ำ เรื่องราวที่โด่งดังที่สุดและถูกจดจำด้วยประโยคอันดุดัน คือเรื่องราวที่ท่านได้แสดงปาฏิหาริย์ปราบปีศาจทะเล หรือเจ้าสมุทร ที่พยายามจะเอาชีวิตลูกศิษย์และลูกเรือนั้น ตำนาน เกือบชิบหายแล้วพวกมึง ปาฏิหาริย์เหนือท้องทะเล หนึ่ง การเดินทางสู่ผืนสมุทร ในสมัยหนึ่ง พ่อท่านภัทรได้รับนิมนต์ให้เดินทางข้ามทะเลไปยังเกาะ หรือไปยังจุดหมายปลายทางที่อยู่ห่างไกล โดยมีลูกศิษย์และชาวประมงกลุ่มหนึ่งทำหน้าที่เป็นคนขับเรือและลูกเรือ ความประมาท ว่ากันว่าลูกเรือบางคนอาจมีความประมาท หรือทำกิริยาที่ไม่เหมาะสมต่อเจ้าที่เจ้าทาง หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลท้องทะเล โดยที่ตนเองไม่รู้ตัว สอง การมาเยือนของปีศาจทะเล ในขณะที่เรือกำลังเดินทางอยู่กลางทะเล และท้องฟ้ายังคงปกติ จู่ๆก็เกิดอาเพศขึ้นอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย คลื่นยักษ์ ท้องทะเลที่เคยสงบ กลับกลายเป็นบ้าคลั่ง มีคลื่นลมที่รุนแรงพัดกระหน่ำเรืออย่างหนักหน่วง คลื่นลูกใหญ่ยกตัวขึ้นสูงราวกับปีศาจทะเล ที่กำลังจ้องจะกลืนกินเรือลำน้อยให้จมลงไปใต้สมุทร ความสิ้นหวัง ลูกเรือทุกคนต่างตื่นตระหนก และพยายามแก้ไขสถานการณ์อย่างสุดกำลัง แต่ก็ไม่สามารถต้านทานพลังอำนาจของธรรมชาติที่คลุ้มคลั่งได้ ทุกคนรู้ดีว่า เรือกำลังจะอับปรางลงอยู่รอมร่อ พลังสยบเจ้าสมุทร ในขณะที่ทุกคนกำลังหมดหวัง และเรือกำลังจะจมลงอยู่รอมร่อ พ่อท่านภัทรซึ่งนั่งสงบนิ่งอยู่กลางลำเรือ ก็ได้ลืมตาขึ้นจากสมาธิ การสั่งการ ท่านไม่ได้ส่งเสียงดุด่าหรือตกใจ แต่ท่านได้บริกรรมคาถาและกำหนดจิตอย่างรวดเร็ว เพื่อแผ่เมตตาและใช้อำนาจแห่งพุทธคุณ เข้าสยบพลังที่กำลังคลุ้มคลั่งนั้น ปาฏิหาริย์ ในพริบตาที่พ่อท่านภัทรกำหนดจิต คลื่นลมที่บ้าคลั่งก็สงบลงทันทีอย่างน่าอัศจรรย์ ท้องฟ้ากลับมาเป็นปกติ ราวกับไม่เคยมีพายุเกิดขึ้น เรือได้รอดพ้นจากปากเหวแห่งความตายมาได้อย่างหวุดหวิด สี่ วาจาสิทธิ์แห่งความตักเตือน เมื่อเรือกลับมาสงบแล้ว ลูกเรือทุกคนต่างทรุดตัวลงด้วยความเหนื่อยล้าและสำนึกบุญคุณต่อหลวงพ่อที่ช่วยชีวิตไว้ พ่อท่านภัทรมองดูเหล่าลูกศิษย์และลูกเรือที่ซีดเผือดด้วยความหวาดกลัว และท่านได้เอ่ยประโยคอันเป็นตำนานขึ้นมาด้วยเสียงที่หนักแน่นและดุดัน เพื่อเป็นการตักเตือนว่า เกือบชิบหายแล้วพวกมึง รู้ไหมว่าที่นี่เป็นที่ของใคร ทำอะไรก็ให้มีสติ ถ้ากูไม่มาด้วย พวกมึงคงจมลงไปในทะเลแล้ว ข้อสรุปของตำนาน เรื่องราวนี้จึงกลายเป็นที่มาของความเชื่อว่า พ่อท่านภัทร ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้มีวาจาสิทธิ์ และมีอำนาจจิตที่สามารถควบคุมธรรมชาติและปราบวิญญาณร้ายแห่งท้องทะเลได้ และประโยคตำนานนี้ก็เป็นเครื่องยืนยันว่า ท่านเป็นผู้ที่ช่วยชีวิตลูกศิษย์และลูกเรือ จากความตายที่รุนแรงที่สุดมาแล้วอย่างแท้จริง